ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับที่จะต้องมีคนที่ต้องสูญเสียไปนะแล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคนดูไว้ให้เป็นตัวอย่างมันทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยนะไม่มีทางที่จะ พ้นไปได้เลยแล้วสิ่งที่ตามมามันเสียหายแต่ว่านิ้วไหนไม่ดีก็ต้องตัดทิ้งคนส่วนใหญ่จะได้เดินต่อได้นะผมเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่ยังดีอยู่แต่คนที่ทำไม่ดีคนเร็วๆก็ต้องรับผลกรรมที่ท่านได้ทำลงไปนะแล้วก็เราไม่สามารถจะเอาคนแบบนี้ไว้ได้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยที่เหลือเดินไม่ได้ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับดูไว้ ดูให้ดีว่านี่คือสิ่งที่เกิดจากผลการกระทำจะด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่ นะเราเป็นผู้รักษากฎหมาย เราเป็นคนรักษากติกาสังคม ถ้าเขาไม่ไว้ใจเราเนี่ยอยู่กันไม่ได้ประเทศนี้นะครับ
ท่านครับจะต้องมีการไปขุดดูประวัติที่มีการร้องเรียนของผู้กำกับคนนี้หรือทีมงานนี้มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
ก็ได้คุยไปหมดแล้วเรื่องนี้นะครับว่าให้สืบสวนย้อนหลังไปด้วยที่ผ่านๆมาเป็นยังไง
จากข้อมูลพบว่าเคยมีการร้องเรียนของทีมนี้หรือตัวผู้กำกับบ้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวขอขอดูรายละเอียดนะครับเพราะว่าทางเขาทีมงานเขาทำอยู่
ท่านครับเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยได้เพราะว่ามีทางตำรวจในชุดเนี่ยเป็นคนเอามาข้อมูลมาร้องเรียนในตรงนี้เราจะปกป้องดูแลคุ้มครองเขายังไงเห็นว่าถูกข่มขู่คุกคามอยู่พอสมควร
คนที่เป็นพยานในคดีมันก็มีกรรมวิธีของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องดูเหตุดูผลอย่างอื่นประกอบด้วยนะเราไงไม่ต้องห่วงพยานหลักฐานเนี่ยเรารักษาได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะทำให้เกิดความเสียหายไม่มี
เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่อนข้างจะมาก
มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับมันต้องมีอยู่แล้วแต่อย่างที่ผมพูดอะนะอะไรที่คนเนี่ยมันก็มีหลากหลาย นะครับใครไม่ดีก็ต้องตัดทิ้ง
ในในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับเรื่องนี้ไหม
ท่านนายกก็ไม่สบายใจนะครับ ท่านนายกก็ไม่สบายใจก็ได้บอกผมว่าต้อง ทำอะไรทุกอย่างให้มันดีขึ้นให้ได้โดยเฉพาะ ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเขาไม่เชื่อมั่นเราเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ นะก็ฝากไปเนี่ยสองแสนกว่าคนเนี่ย ก็ต้องดูกันเพราะเรา ต้องช่วยกันทุกคนนะครับทำองค์กรให้มันดีให้ได้
มีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของ
ตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ
ในในส่วนของครอบครัวของผู้เสียหายเองครับทางตำรวจจะลงไปดูแลดูแลเรื่องนี้ไหมเพราะว่าเกี่ยวพันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนาย
คือท่านรองสุชาติท่านก็ รู้สึกว่าได้ได้พบปะแล้วนะครับเท่าที่ทราบนะฮะ นะครับโอเคนะครับ